สวัสดีครับ ผม ChacoustiC นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการเล่นท่อน INTRO เพลงคิดไปเองนะครับของหินเหล็กไฟนะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานก่อนนะครับผม เพลงนี้อยู่ในคีย์ C นะครับ เดี๋ยวมาดูทีละวรรคเหมือนเดิมนะครับ มาดูวรรคแรกก่อนนะ อีกครั้งนะครับ เริ่มที่สายสองช่องที่สิบสองนะครับ ให้เพื่อนๆดันขึ้นไปครึ่งเสียงแล้วก็ปล่อยลงมานะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อด้วยสายสองช่องที่สิบครับ รวมกันเป็น อีกครั้งหนึ่ง ต่อไปดีดสายสองช่องที่สิบสองนะครับ แล้วก็สไลด์ไปช่องที่แปดนะครับ แล้วก็ดีดซ้ำอีกครั้งหนึ่งจะเป็น อ่าอีกครั้งหนึ่ง รวมกันช้าๆนะครับ อ่าเข้าใจนะครับวรรคต่อไปนะครับ ช้าๆนะครับ อ่าวรรคนี้ผมเปลี่ยนจากการดันสายมาเป็นสไลด์แทนนะครับผมก็ลองดูแล้วกันเผื่อน้องๆมือใหม่ได้ฝึกด้วยนะครับ เพื่อนๆสไลด์สายสามช่องที่เจ็ดนะครับสไลด์ไปช่องที่เก้านะครับ ต่อไปสายสองช่องที่แปดครับ แล้วก็เล่น hammer on ไปที่ช่องที่สิบนะครับเล่นติดกันจะเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้นะครับ รวมกันกับตัวแรกก็จะเป็น เข้าใจนะครับ จากนั้นสไลด์สายสองช่องที่แปดนะครับสไลด์ไปช่องที่สิบนะครับ รวมกัน อ่าเข้าใจนะครับต่อไป ต่อไปสไลด์สายสองช่องที่แปดไปช่องที่สิบ สองครั้งติดกันนะครับจะเป็น แล้วก็กลับมาช่องที่แปด อีกครั้งหนึ่ง อ่าจริงๆต้องเป็นการดันสายหมดเลยนะครับแต่ผมเปลี่ยนมาสไลด์แทนนะวรรคนี้ก็จะได้ เท่ากับสไลด์สามรอบนะครับแต่ว่าสไลด์ครั้งแรกเว้นจังหวะนิดนึงส่วนครั้งที่สองครั้งที่สามสไลด์ติดกันเลยนะครับแล้วก็มาจบที่สายสองช่องที่แปดนะครับอีกครั้งหนึ่ง อ่าประมาณนี้นะครับมาดูวรรคต่อไปนะครับ อีกครั้งหนึ่ง อ่าเดี๋ยววรรคนี้ผมแบ่งเป็นสองส่วนนะครับเอาส่วนแรกก่อนนะ อ่าเอาแค่นี้ก่อนนะครับ อ่าเพื่อนๆสไลด์สายสามช่องที่เก้านะครับสไลด์ไปช่องที่ห้านะครับ อ่าได้เสียงนี้นะครับตรงนี้จะได้เทคนิคการสไลด์ที่แม่นยำขึ้นนะครับ ต่อด้วยสายสามช่องที่เจ็ดครับ สายสองช่องที่ห้า ต่อไปดีดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สไลด์ไปช่องที่แปดนะครับ อ่าสายสองจะได้ อ่ารวมกันนะครับ เล่นด้วยความเร็ว อ่าเข้าใจนะครับต่อไปส่วนที่สอง อ่าเพื่อนๆดีดสายสองช่องที่หกนะครับแล้วก็ pull off ไปช่องที่ห้า อีกครั้งหนึ่ง ต่อด้วยสายสามช่องที่เจ็ดนะครับ รวมกัน อ่าแค่นี้เองครับส่วนที่สองรวมกันสองส่วนนะครับก็จะได้ อ่าแล้วก็เว้นจังหวะนิดนึงนะครับรอเล่นวรรคต่อไปนะครับ ต่อไปวรรคสุดท้ายนะครับเล่นอย่างนี้นะ อีกครั้งหนึ่ง เริ่มจากเพื่อนๆสไลด์สายสามช่องที่สามมาช่องที่ห้านะครับ แล้วก็ดีดซ้ำช่องที่ห้าหนึ่งครั้ง หรือเพื่อนๆจะเล่นที่ช่องที่ห้าเลยก็ได้ครับดีดสองครั้ง แบบนี้ก็ได้นะครับหรือ อ่าได้ทั้งนั้นนะครับต่อไปสายสองช่องที่หกดีดสองครั้งครับ รวมกัน ต่อไปสายสองช่องที่แปดครับดีดแล้วก็ใช้เทคนิคหยุดเสียงให้สั้นนะครับ อย่างนี้นะ แล้วก็สไลด์สายสองช่องที่หกมาช่องที่แปดนะครับ อ่าตรงนี้จะได้ รวมกันนะครับว่างนี้ เล่นด้วยความเร็ว อ่าแล้วก็เพื่อนๆสั่นสายสองช่องที่แปดไว้นะครับแต่ว่าอ่าต้นฉบับมันจะมีการลากเสียง แล้วก็เป็นเสียง octave ที่สูงขึ้นนะครับผมไม่แน่ใจว่าพี่ป๊อป ใช้การ tapping หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าผมลองดัดแปลงบนกีตาร์โปร่งนะครับมาเล่น harmonic ตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะ อ่ามันก็จะเป็นเสียงที่สูงขึ้นนะครับรวมกันก็จะเป็น อ่าวิธีเล่นนะครับ เพื่อนๆแตะนิ้วชี้ไว้ที่สายสองช่องที่สิบสองนะครับเอาตัวที สายสองเฟสที่ยี่สิบก็คือเฟสสุดท้ายเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆใช้ ผมจะไว้เล็บที่นิ้วโป้งด้วยนะครับเพื่อนๆดีดลงมานะครับเหมือนเวลาเราเล่นอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะ ให้เราเล่นด้วยมือเดียวนะครับ แต่ว่า สายสองช่องที่แปดเราต้องกดไว้ด้วยนะ อย่างนี้นะครับ แตะนิ้วไว้บนสายเบาๆนะครับเฟสที่ยี่สิบนะ แล้วก็ใช้นิ้วเล็บนิ้วโป้งนะครับ ดีดแล้วก็พร้อมกับยกนิ้วออกก็จะเป็น อ่าอย่างนี้นะครับ ลองฝึกดูก่อนนะถ้าไม่ได้จริงๆเดี๋ยวมีเวลาผมก็ทำคลิปสอนวิธีเล่น harmonic แบบนี้นะครับ อ่าลองดูนะครับรวมกัน อ่าตรงนี้เพื่อนๆไม่ไม่เล่นก็ได้นะถ้าไม่ได้จริงๆนะครับเดี๋ยวไว้ทำคลิปเพิ่มเติมแล้วกันโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเล่นมาตั้งแต่ต้นแล้วกันนะ อ่าประมาณนี้นะครับลองดูนะ อ่าเพื่อนๆลองดูนะครับดูเป็นแนวทางนะเพราะว่าผมดัดแปลงมาเล่นบนกีตาร์โปร่งยังไงโน้ตบางตัวมันก็ต้องเปลี่ยนนิดนึงนะครับผมโอเคฝึกให้สนุกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ